สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับก็พบกันในวันนี้นะครับกับผมโค้ชเจคุณเจนนะครับในช่วงเย็นนะครับนะวันนี้นะครับวางแผนการเทรดทองคำนะครับแล้วก็คู่เงิน Forex กันบ้างนะครับสัปดาห์นี้จะเทรดทองยังไงนะครับแล้วก็มีข่าวอะไรบ้างที่เพื่อนๆต้องติดตามนะครับก็มาดูกันสักนิดนึงก่อนนะครับอย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวขอดูตารางปฏิทินข่าวกันก่อนนะครับว่านะครับมีข่าวอะไรบ้างสำหรับสัปดาห์นี้นะครับนะสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับนะวันที่สิบเก้าวันจันทร์นะวันจันทร์มีข่าวอะไรสำคัญบ้างนะครับเปิดไปที่ตารางข่าวแล้วก็เลือกข่าวที่มีความแรงนะครับตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไปนะครับนะ อ่าระดับกลางในช่วงวันจันทร์ครับวันจันทร์ก็อย่างแรกเลยก็คือเป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกานะครับนะเป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกาตรงนี้นะครับถามว่าแนวโน้มทิศทางของข่าวหรือว่าของกราฟจะเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นทิศทางของกราฟ อันนี้สังเกตนะครับถ้าหากว่าเป็นวันหยุดแล้วมีข่าวนอกตารางเข้ามานะครับล่าสุดทองคำมีข่าวนะครับนอกตารางก็คือเรื่องของความขัดแย้งรัสเซียยูเครนนะครับรัสเซียก็มีการเคลื่อนนะครับรถขนขีปนาวุธเข้าไปในประเทศนะครับใกล้ยูเครนมากยิ่งขึ้นนะครับที่เป็นพันธมิตรกันนะครับนะก็เตรียมที่จะโจมตียูเครนอีกครั้งนะครับตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่มีแนวโน้มจะหนุนในฝั่งของตัวกราฟราคาทองคำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนเทรดทองก็ระมัดระวังทองคำเปิดแก็บด้วยสำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับทีนี้นะครับในส่วนของตัวข่าวเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นข่าวนอกตารางแล้วก็มาช่วงวันเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตลาดไม่ได้รับแรงกระแทกสักเท่าไหร่แต่อาจจะต้องติดตามในช่วงเช้านะครับเป็นหลักนะส่วนช่วงกลางวันก็โฟกัสเทรดตามกรอบกราฟเทคนิคได้เลยนะครับส่วนสถานะค่าเงินนะครับปิดตลาดในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นะครับก็สถานะค่าเงินนะครับสกุลเงินปอนด์แข็งค่ามากที่สุดนะครับเอ่อก็อ่อนค่าเนี่ยจะเป็น Japan นะครับในตอนนี้เพราะฉะนั้นแผนในการเทรดของเราก็อาจจะโฟกัสนะครับ J อ่อนสุดเลยนะครับปอนด์แข็งสุดตรงนี้ก็ทำให้ในฝั่งของค่าเงิน จี บี พี Japan มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะครับนะส่วนทางด้านของตัวกราฟเทคนิคอ่ากราฟเทคนิคนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลายคนอยากจะถามว่าเอ๊ะทองคำโค้ชเจผมติดไม้ sell อยู่เนี่ยนะครับจะทำยังไงต่อไปได้บ้างนะครับสำหรับทองคำนะฮะติดไม้ sell อยู่เบื้องต้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทองคำเนี่ยเขายังไม่ได้ break out นะครับหรือว่า ยืนเหนือกรอบของเขาในตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตทองนะครับ มีการสร้างราคา high นะครับที่ต่ำลงในตอนนี้ อันนี้เป็นกรอบ สี่ ชั่วโมงนะ หลายคนจะสงสัยนะครับว่าใช้ time frame เท่าไหร่ในการวิเคราะห์กราฟนะครับ กราฟที่เราวิเคราะห์กันตอนนี้เป็นกรอบ สี่ ชั่วโมงหรือว่า เอช โฟร์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าตัวกราฟทองคำมีลักษณะของการสร้างราคา high ที่ต่ำลงครับอ่าราคา high ต่ำลงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะโฟกัสเทรดนะครับ โดยดูจังหวะของการเด้งแล้วก็นะครับเข้า short sell นะครับ อาจจะทำกำไรตามกรอบนะครับนะ ซึ่งกรอบราคา low ก็เป็น low low เดิมเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้แนว support นะครับในแต่ละ support ดูก่อนว่าตัวกราฟเนี่ยจะลงมา test ไหมนะครับ แล้วก็ใช้เป็นกรอบในการ take กำไรนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ Fibonacci นะครับในการ take กำไรก็กรอบราคาสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ยูโรต่อออนซ์นะครับ หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับนะก็อาจจะโฟกัสเทรดแล้วก็นะครับทำกำไรตามกรอบนี้เป็นหลักในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วน low เดิมจะอยู่ที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ยูโรต่อออนซ์นะครับ ทองคำถ้าเกิดว่า break out และสร้างราคา high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าได้ ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนแผนเทรดแล้วก็ follow buy ได้นะครับ ในกรณีที่ถ้ายืน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง follow buy ขึ้นไป ที พี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับนะ ก็จะเป็นกรอบแนวต้านต่อไปสำหรับตัวกราฟราคาทองคำ แต่ถ้ายังนะครับ ตรงนี้ก็เน้น short sell นะครับทำกำไรตามกรอบลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าตัวกราฟยังไม่ได้มีการ break out นั่นเองนะครับนะ ก็อาจจะโฟกัสตามแผนในลักษณะของการเด้ง sell นะครับสำหรับพวกนี้แนวที่เหมาะกับการเด้ง sell ก็จะเป็นแนว หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งเก้าหกห้า นะครับด้านบนนะครับนะหรือนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับก็จะเป็น key level หลักในตอนนี้ที่เราจะวางแผนเข้า sell กัน แล้วก็ทำกำไรที่ หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นกรอบในการเทรดทองคำนะครับ ทางฝั่งของตัวน้ำมันนะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับนะก็น้ำมันเนี่ยตอนนี้นะครับสวิงอยู่ในกรอบสวิงนะยกตัวขึ้นมาครับถึง เจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็เป็นแนวต้านตอนนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนเข้าเทรดน้ำมันนะครับก็อาจจะดูว่ามี price action sell อะไรเกิดขึ้นไหมนะครับถ้ามีก็ค่อยวางแผนเข้า sell นะครับแน่นอนครับสำหรับน้ำมันเนี่ยติดต้านอยู่นะตอนนี้แต่ให้ระวังเรื่องของการปรับฐานยกตัวนะนะครับน้ำมันมีแนวสวิงราคา high ครับบริเวณนี้เลย อ่าแล้วก็มีกรอบที่เขายกตัวขึ้นมานะครับอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับนะเพราะฉะนั้นแผนในการเทรดน้ำมันตอนนี้คงเน้นไปที่การนะครับ sell ระยะสั้นและดูว่าตัวกราฟเนี่ยจะมีการ break out นะครับกรอบเทรนในกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงลงมาได้หรือไม่นะครับนะอ่านะครับกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงนะจะเบรกลงมาได้หรือเปล่าเมื่อกี้ทองคำนะครับ ทองคำกรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับที่ผมวิเคราะห์ให้ดูอ่าบริเวณนี้นะครับแล้วก็กรอบ หนึ่ง ชั่วโมงอ่านะครับส่วนน้ำมันน้ำมันเนี่ยกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงจะมี key level สำคัญนะครับบริเวณเอ่อหนึ่งบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็จะเป็นกรอบราคา lower high นะครับนะ อ่าเป็น lower high นะครับส่วน lower low จะลงไปได้หรือไม่นะครับบริเวณ หกสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็ต้องเบรกหลุดบริเวณ หก สิบเก้าจุดเก้า ลงมาก่อนนะครับสำหรับน้ำมันนะถ้าเบรกหลุด หกสิบเก้า ลงมาก็มีแนวโน้มลงต่อนะครับถึง หกสิบแปด หรือ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับตอนนี้เทรดตามกรอบนะครับสวิงก่อนอ่ากรอบสวิงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะครับดอลลาร์ต่อบาร์เรลถ้ายืน เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ตอนนี้ก็วางแผน buy ต่อ แต่ถ้าไม่ยืนครับพรุ่งนี้เราอาจจะได้จังหวะในการเข้า short sell น้ำมัน แล้วก็ทำกำไรตามกรอบสวิงของเขานะครับก็จะเป็นกรอบการเทรดน้ำมันในตอนนี้ trade setup ครับ stop loss เหนือราคา เจ็ดสิบสอง นะครับนะ take profit ที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ หกสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็จะเป็น trade setup สำหรับราคาน้ำมันเป็นมุมมองในสัปดาห์นี้นะครับนะก็อาจจะโฟกัสเทรดตามกรอบก่อน แต่ถ้ายืน เจ็ดสิบสอง ได้ก็ต้อง follow buy นะครับแล้วไป ที พี ที่แนว เจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ เจ็ดสิบสามจุดสาม นะครับนะอ่าก็จะเป็นกรอบในการเทรดครับ ส่วน Bitcoin นะครับบิตไม่คอยแล้วก็ดอยด้วยตอนนี้ในกรอบ สี่ ชั่วโมงเป็นอย่างไรบ้าง Bitcoin ตอนนี้มีเรื่องของสัญญาณ breakout เกิดขึ้นครับนะฮะ Bitcoin นะครับผมมีเรื่องของการเบรกเส้นเทรนนะครับในกรอบย่อย สี่ ชั่วโมง ส่วนกรอบหลักในตอนนี้นะครับราคา high เชื่อม high ลงมายังไม่ถือว่าเบรกกรอบนะนะครับกรอบหลักแต่กรอบย่อยมีการเบรกขึ้นมาแล้วก็แน่นอนอาจจะมีเรื่องของการสวิงขึ้นมา test บริเวณแนวต้านหลักนะครับแนวต้านหลักสำหรับ Bitcoin อยู่ที่โซน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับนะ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สำหรับเพื่อนๆที่วางแผนเทรด Bitcoin นะครับอ่ารอเด้งนะครับบริเวณดังกล่าวนะครับแล้วดูจังหวะในการ short sell นะครับนะถ้ามีอ่าถ้ามี price action sell เกิดขึ้นก่อนนะเพื่อนๆถึงค่อยเข้า sell นะครับที่โซนนี้นะครับก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พัน เอ่อไม่ใช่สิ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับก็จะเป็นกรอบสวิงของ Bitcoin ตอนนี้นะครับถ้าขึ้นมาถึงอาจจะดูจังหวะในการ short sell ทำกำไร Take Profit ตามกรอบสวิงนะครับจะอยู่ที่แนว lower low ครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย แต่ถ้าเบรกยืนนะครับเหนือราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเทรนในการเทรดหรือว่าเปลี่ยนเทรนในการ follow แล้วนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองในการเทรด Bitcoin นะครับนะก็ Bitcoin นะครับอาจจะดูจังหวะย่อ buy แล้วก็ทำกำไรที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หรือ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย แล้วก็เตรียม short sell นะครับตามกรอบแนวโน้มหลักนะครับบริเวณนี้นะครับก็เป็นมุมมองการเทรด Bitcoin นะครับทางด้านของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเป็นยังไงบ้างแน่นอนครับในช่วงวันศุกร์เนี่ยเรามองว่านะครับวิเคราะห์กราฟก็คือตัวกราฟเนี่ยนะครับไม่สามารถ break out แนว support ลงไปได้อ่าแล้วเราก็นะครับวางแผนเอาไว้ก็คือบิตพันธบัตรเนี่ยนะครับมีแนวโน้มยกตัวขึ้นซึ่งก็จะเป็นปัจจัยกดดันให้ในฝั่งของตัวทองคำเนี่ยปรับตัวลงนะครับนะซึ่งก็ตามที่เราวิเคราะห์เอาไว้นะครับพันธบัตรขึ้นทองคำลงนะครับดอลลาร์ทรงตัวนะครับนะถามว่าดอลลาร์พันธบัตรนะครับตอนนี้ยังเป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้ราคาทองคำมีการเหวี่ยงตัวไหมก็ยังเป็นปัจจัยส่งผลครับนะฮะแต่ว่าหลักๆก็อาจจะเป็นพันธบัตรดูพันธบัตรเป็นหลักในช่วงนี้นะครับนะส่วนดอลลาร์อาจมีผลกระทบนะครับมาจากปัจจัยข่าวในสัปดาห์นี้ระมัดระวังข่าวนะครับนะฮะแล้วก็ความเชื่อมั่นในฝั่งของตัวดอลลาร์เองก็ยังคงเป็นปัจจัยที่นักลงทุนให้ความสำคัญกันอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีข่าวนะครับเรื่องของ นะครับรัสเซียยูเครนเข้ามาเนี่ยต้องดูว่าท่าทีทางฝั่งของดอลลาร์เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนะครับนาโต้เองนะครับนะแล้วก็กลุ่มยุโรปนะครับต่างๆอเมริกาเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของ ความกังวลของนักลงทุนเนี่ยเมื่อมีสงครามเข้ามาโดยส่วนใหญ่นะครับทองคำก็มักจะปรับตัวขึ้นเนื่องจากถือว่าเป็นหลุมหลบภัยนะครับของนักลงทุนนะครับหรือว่า safe haven นั่นเองเพราะนั้นเมื่อมีปัจจัยข่าวเข้ามาในเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าสงครามแน่นอนสัปดาห์นี้อาจจะโฟกัสตามข่าวนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็ต้องติดตามปัจจัยข่าวกันด้วยนะครับนะฮะส่วนดอลลาร์เนี่ย สัปดาห์นี้ไฮไลท์สำคัญนะครับจะมีช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับนะมุมมองของการเทรดทองคำนะครับเพื่อนๆรอเด้งแล้วก็เข้า sell กันในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ายืน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ค่อยเปลี่ยนแผนแล้วก็ buy ขึ้นไป ที พี ที่ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับก็อัปเดตมุมมองการเทรดคร่าวๆนะครับกับผมโค้ชเจแล้วก็คุณเจนต้องลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับฝากเพื่อนๆเอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ bestonfx นะครับสามารถรับโบนัสเทรดฟรี สี่สิบ เหรียญนะครับได้ lot rebate นะครับทุกๆการเทรดของคุณจะได้เงินคืน หนึ่งหลอตสามเหรียญนะครับแล้วก็มีโบนัสเงินฝาก สามพัน เหรียญนะครับสูงสุดนะครับเลยนะครับแล้วก็มีโบนัสเงินฝากตรงนี้ สามพัน เหรียญนะครับนะไม่เกิน สามพัน เหรียญนะเป็นโบนัสเงินฝากนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน สามพัน เหรียญนะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปรับได้แต่ว่าแนะนำสำหรับคนที่นะครับ ยังไม่มีทุนหรือว่าทุนน้อยก็สามารถใช้โบนัสในการเทรดได้ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับบริหารความเสี่ยงให้อยู่ในกรอบนะครับนะแล้วก็บทวิเคราะห์นี้เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเทรดด้วยนะครับตลาด Forex มีความเสี่ยงสูงครับต้องบริหารพอร์ตให้ดีนะครับอย่า overtrade ครับวันนี้ผมโค้ชเจคุณเจนต้องลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ